One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับผ่านมาปีเศษแล้วนะครับนับว่าตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนผ่านจากทีวีอนาล็อกสู่ทีวีดิจิตอลแต่ว่ากสทช.กลับดำเนินการไปอย่างล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนแม่บทที่ประกาศไว้ซึ่งก็สร้างความเสียหายต่อธุรกิจทีวีดิจิตอลและประชาชนมากมายนะครับในวันนี้ทนายความผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลห้าช่องได้ไปยื่นฟ้องกสทช.ต่อศาลปกครองเรียกค่าเสียหายเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเราจะไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้จากคุณวีรยุทธ์วิริยะสัจจิตครับ
ในที่สุดผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล ห้า ช่อง ประกอบด้วยช่อง OneHD จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า พี พี ที วี ไทยรัฐทีวี และไบรท์ทีวี ก็ยื่นฟ้องคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ต่อศาลปกครอง ในข้อหาละเลยและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการเปลี่ยนผ่านสู่ทีวีดิจิทัล เรียกค่าเสียหายรวม ห้า ช่อง เป็นเงิน เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท พร้อมให้กสทช.ปฏิบัติตามกฎหมายในการเปลี่ยนผ่านสู่ทีวีดิจิทัล ตลอดจนเยียวยา ด้วยการอาจเลื่อนกำหนดวันชำระเงินค่าสัมปทานงวดที่สาม และงวดต่อๆไปออกไปอีก
เรามองว่ากสทช.เนี่ยยังคงละเลย หรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรอบใหญ่เนี่ยก็คือหน้าที่ในการจัดให้มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ทีวีดิจิทัลที่ที่สมบูรณ์นะครับรายละเอียดเนี่ยมันมีทั้งในเรื่องของคูปองที่เมื่อกี้เรียนไปแล้วนะครับการทำหน้าที่ในเรื่องของการแจกจ่ายคูปองนะครับการทำหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมโครงข่ายนะครับหรือว่ากำกับดูแลใช้อำนาจในหน้าที่ในการกำกับดูแลผู้ประกอบการโครงข่ายให้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายตามที่ได้รับอนุญาต
ตามคำฟ้องผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลทั้ง ห้า ช่อง ชี้ให้เห็นว่ากสทช.รู้ล่วงหน้าแล้วว่าไม่อาจเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิทัลได้ตามกำหนด และยังจงใจหรือประมาทให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ทำให้ผู้ประกอบการหลงเชื่อ และเข้าร่วมประมูลทีวีดิจิทัลด้วยราคาสูงกว่าความเป็นจริง สร้างความเสียหายกับอุตสาหกรรมนี้ รวมทั้งประเทศชาติและประชาชน นับเป็นคดีที่สองต่อจากบริษัทไทยทีวีจำกัดที่ยื่นฟ้องกสทช.โดยก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลหลายช่องได้ยื่นหนังสือทวงถามไปยังกสทช.หลายครั้ง แต่ไม่ได้รับการเยียวยา และไม่ได้รับการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม หลังจากนี้ศาลปกครองจะนัดวันไต่สวนคดี โดยให้ผู้ร้องและผู้ถูกร้องมาให้ข้อมูลต่อศาลเพื่อไกล่เกลี่ย หากตกลงกันไม่ได้ ศาลก็จะพิจารณาว่าจะรับฟ้องคดีนี้หรือไม่ หากศาลปกครองกลางมีคำวินิจฉัยไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ผู้ร้องและผู้ถูกร้องยังสามารถอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดได้ วิรยุทธ์วิริยะสัจจิต รายงาน
One News ตรงไปตรงมา